เด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะครูนานะคะ หรือเด็กๆที่เด็กๆรู้จักกันว่าครูธันยนันท์นะคะครูนาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้ครูนาจะมานำเสนอเรื่องอักษรนำนะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยนะคะเหมือนเช่นเคยนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในบทหรือในคลิปต่อไป เราต้องมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนว่า เมื่อเด็กๆแล้วเด็กๆจะได้อะไร 1. นักเรียนสามารถบอกลักษณะและยกตัวอย่างคำอักษรนำได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่เป็นคำอักษรนำได้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีความเอาใจใส่ในการฟังและทำงานส่งตรงตามกำหนดเวลาได้ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆ เด็กๆต้องได้ตามนี้นะคะ เมื่อรู้จุดประสงค์ไปแล้วเด็กๆมาดูนะคะ อักษรนำเห็นไหมคะ อักษรนำคำที่มีหอนำนะคะ หอนำก็คืออักษรนำส่วนใหญ่จะนำอักษรต่ำเดียว เช่น หอนำ นำอะไรมั่งคะ นำงอ นำนอ นอหนูนะคะ นำยอ ยอหญิง นำมอ มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ กลุ่มนี้เป็นอักษรเดี่ยวนะคะที่หอนำ เช่น หองออายอหงาย เห็นไหมคะ หอนออูหนู หอยออีงอหญิง หอมออายอหมาย หอยออากออยาก ยอไอใหญ่เมฆใหญ่คำว่าอ่านว่าอยากใหญ่นะคะ หอรออูหรู หอรออาหรา หรูหรา หอรออกอรอก หอมออูหมู หอยอไอใหญ่เมฆใหญ่นะคะ อันนี้แปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ หรือใหญ่อะไรที่ใหญ่ๆ หอวอแอนอแหวน หอนออนอหนอน อันนี้นะคะ คือคำที่มีหอนำนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะเด็กๆ ต่อไปอักษรนำนะคะ ที่มีหอนำอีกนะคะ เด็กๆ เมื่อกี้คุณนาบอกแล้วว่ามันมีหลายคำนะคะ มีเยอะมากมาย หนา หนู หนี เห็นไหมคะ มีหอนำหมด หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหมใบหน้าผ้าใหม่ผ้าใหม่นะคะให้หยุดชุดใหญ่ไข่หวาน วานหยิบริบหมดจดหมายหลายคน ฝนหลวงทวงหนี้หมีดำจับหนอนหมอนอิงหญิงชาย เหมาะสมเหลียวหา เหงามากหนังสือความหมายบะหมี่หวานแหวนเหมือนน้อยหน่าหน้าที่ คำพวกนี้มีหอนำหมดเห็นไหมคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าหรือตัวหลังนะคะจะมีหอนำจับหมอนจับหนอนเนี่ย จับหนอนเนี่ย คำที่มีหอนำอยู่ด้านหลังนะคำหลังนะคะเห็นไหมคะเด็กๆนำไปแล้วเด็กๆคราวนี้มาดูคำที่มีอนำยอ จะมีแค่4คำเท่านั้นนะคะอนำยอนำเฉพาะยอยักษ์เท่านั้นมีอยู่4คำคือ ยาอยู่อย่างอยาก ฉะนั้นคำที่มีออ่างนำยอยักษ์เนี่ยจะมีอยู่แค่4คำนะคะคือยาอยู่อย่างอยากเช่น นักเรียนอย่าส่งเสียงดัง คุณพ่อทำงานอยู่ในห้อง คุณแม่ซื้อของมาหลายอย่างเห็นไหมคะฉันอยากไป เที่ยวต่างประเทศ เห็นไหมคะมีคำว่ายา อยู่ อย่าง อยาก นักเรียนสามารถนำคำยาอยู่อย่างอยากเนี่ยไปแต่งประโยคได้หลายประโยคไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคที่ครูส่งตัวอย่างมาให้ดูนะคะมีอีกเยอะซึ่งสามารถแต่งได้อีกหลากหลายนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเข้าใจมากน้อยเพียงใดเด็กๆสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้นะคะและวันนี้งานที่คุณนาให้ทำนะคะก็คือให้นักเรียนเขียนคำที่มีหอนำด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เพิ่มจากคำที่ครูกำหนดให้เพิ่มเขียนอีก3คำพร้อมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะในวิชาภาษาไทยลงสมุดนะคะไม่มีการปริ้นใบงานนะคะ ให้ทำลงสมุดวิชาภาษาไทย ส่งในกลุ่มอัลบั้มวิชาภาษาไทยอย่าลืมนะคะเด็กๆหลังจากเด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เรียบร้อยแล้วเด็กๆต้องเขียนวันที่ทุกครั้งแล้วต้องเป็นเลขไทยนะคะวิชาภาษาไทยเป็นเลขไทยดูตัวอย่างนะคะ คำว่าหลากหลาย อันนี้คือกำหนดมาให้แล้วเด็กๆก็เขียนคำว่าหลากหลายหลากหลายหลากหลายตรงนี้แล้วเวลาเขียนนะคะเด็กๆพยายามสะกดตามด้วยเช่นคำว่าหอ ลอ อากอหลาก หอ รออายอหลาย เขียนไปสะกดไปนะคะ เด็กๆจะได้เก่ง เด็กๆจะได้อ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ เขียนให้ครบ10ข้อนะลูก แล้วส่งมานะคะ ถ่ายรูปส่งใน กลุ่มอัลบั้มวิชาภาษาไทย ทุกข้อจะต้องครบ3คำนะคะ แล้วตัวบรรจงเต็มบรรทัดอย่างสวยงามด้วย อย่าลืมนะคะ ความถูกต้อง ความเป็นระเบียบ ความสวยงาม มีคะแนนหมดนะคะ แล้วก็จบไปอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องอักษรนำ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หวังว่าเด็กๆได้รับความรู้ เพิ่มเติมความรู้ด้วยตนเอง คือการกลับไปศึกษาหาความรู้ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาทั้งหมดได้นะคะ เด็กๆ หวังว่าเด็กๆคงยังไม่ลบวิดีโอทิ้งนะคะ แต่ถ้าอยากได้วิดีโอไหนเรียนเพิ่มเติมก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวส่งกลับไปให้นะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ รักษาสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ